Only at HomePro เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยสำคัญต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอน เตียง หรือว่าที่นอนนะคะ แต่ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ชุดผ้าปูที่นอน HOME LIVING STYLE ANTIVIRAL DOBBY นะคะ ให้ตื่นมาพร้อมรับวันใหม่อย่างมีชีวิตชีวาเลยค่ะ และด้วยความใส่ใจในสุขภาพของเพื่อนๆนะคะ ตัววัสดุของเราสามารถป้องกันแบคทีเรีย และยับยั้งเชื้อไวรัสสายพันธุ์ SARS ซี โอ วี ทู ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมดีไซน์เรียบสวย ผลิตจากเนื้อผ้าไมโครซาติน ให้สัมผัสนุ่มลื่นเบาสบาย เนื้อผ้าเรียบไร้รอยต่อ ทันสมัยด้วยโทนสีพื้น ทั้งยังสะดวกต่อการใช้งานด้วยยางรัดมุมทั้ง สี่ ด้าน ช่วยให้การปูเตียงเป็นเรื่องง่าย และยังตกแต่งให้เข้ากับห้องนอนของเพื่อนๆได้ง่ายๆ พร้อมกับเปลี่ยนบรรยากาศห้องนอนให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ที่ทำให้พีทนอนหลับสบายตลอดทั้งคืนเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถซื้อได้ที่ HomePro Online Store HomePro และ HomePro Application ค่ะเรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ